สอสุขนันท์การเกษตรกลับมาแล้วค่ะ แล้วก็สุขนันท์การเกษตรกลับมาแล้วเพิ่งไปทำงานมาค่ะ สอสุขนันท์ ไก่ไข่สอสุขนันท์การเกษตรกลับมาแล้วค่ะเพิ่งไปทำงานมา เออ
ไก่
ไก่ไข่อารมณ์ดี สวัสดีค่ะกดกดหัวใจให้ด้วยกด subscribe ค่ะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย กดไลค์กด subscribe สอสุขนันท์การเกษตรกลับมาแล้วค่ะเพิ่งไปทำงานมา เออ
ไก่
ไก่ไข่อารมณ์ดี สวัสดีค่ะ กดกดหัวใจให้ด้วยกด subscribe ค่ะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วย กดไลค์กด subscribe
นะครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับเมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ ศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคมเมื่อวานนี้น้องไก่เราให้ผลผลิตอยู่ที่เก้าใบนะครับผมวันนี้วันเสาร์ทั้งหมดกี่ใบ
สิบใบ
สิบใบนะครับผมเข้าไปเก็บไข่แล้วนะครับผมได้ไก่ได้ไข่ทั้งหมดสิบฟองนะครับวันนี้ รวมรวมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้
สิบสิบตัวออกไข่เยอะมาก
ก็เมื่อวันพฤหัสรวมแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดแปดสิบสามใบแปดสิบสามใบแปดสิแปดสิบสามใบบวก สิบเก้าใบเป็นเท่าไหร่
เออ หนึ่งร้อยสองใบครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
แปดสิบสามบวกสิบสองไอ้บวกสิบเก้าเป็นเท่าไหร่
หนึ่งร้อยสองใบครับ
หนึ่งร้อยสองใบเท่ากับว่า ใกล้จะครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับผมเพราะว่าซื้อไก่มาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยานะครับผมวันนี้วันที่สิบห้าเหลือเวลาอีกสองวันนะครับก็จะครบแล้วก็คือวันอาทิตย์นี้จะครบหนึ่งเดือนเต็มของการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ
ไก่เชื่องมาก
ตอนนี้หนึ่งร้อยเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยกับสองใบต่อไก่ไข่ที่ซื้อมาทั้งหมดสิบตัวนะครับ เอ่อแล้วก็อะไรนะอาหารซื้อมาตอนนี้สองกระสอบแต่ว่ากินไปประมาณกระสอบเกือบเกือบครึ่งแล้วมั้ง
กระสอบครึ่ง
กระสอบครึ่งครับส่วนตอนเช้าเราให้เป็นอาหารสำเร็จรูปครับส่วนตอนเย็นก็คือสำเร็จอาหารสำเร็จรูปนิดนึงแล้วก็ผสมกับผักข้าวสุกแล้วก็พวกผักต้นกล้วยหยวกกล้วยนะครับ เราก็ผสมผสมผสมแล้วก็ให้เขากินนะครับผม
ไก่เชื่องด้วย
อ่าอ่ะไหนเอาไข่ออกมา มาดูไข่สิ หยิบไข่ใส่ขันมาไม่เข้านะไม่เข้านะไม่เข้านะ สอง ไม่เป็นไรค่ะ สองละ สี่ กี่ใบละหกใบ
สิบใบแล้ว
สิบใบแล้วเอาแล้วแล้วเอาส่งมาส่งมาส่งมา ระวังระวังแมวเอ้ยระวังไก่ออก
มีขี้ไก่ติดอยู่ด้วย
นี่มีขี้ไก่ด้วยครับผมไก่ยังไข่ยังสดๆอยู่เลยนะครับผม
เนี่ยจะหนูเอาไอ้นี่ออก
อย่าจับครับไม่เป็นไรค่ะเลอะค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้เลอะค่ะลูกเดี๋ยวคุณพ่อทำเองนะขี้ไก่
ไหนดูหน่อย
นี่นะครับผมก็สรุปว่าแม่บ้านเราเอาไข่ไปกินกี่แผงแล้วเนี่ย
ออกเท่าไหร่กินเท่านั้น
ไหนดูหน่อย
อันนี้ครับนี่ครับ
อุ้ยสิบฟองจริง
สิบฟองจริงใช่ไหม อือหือเอาให้ไก่นี่ครับนี่อาหารตอนเย็นสำหรับไก่นะครับผมแตงโมผักผลไม้ ทุกอย่างให้ได้หมดนะครับผม
อยากให้
อันนี้ก็คือหน่วยเฝ้าระวังนะครับ
เอาโยน
เฝ้าไก่แต่ไม่เฝ้าไก่
หน่วยหน่วยเฝ้าระวัง เฝ้าไข่ครับแต่จะแต่ไม่กินไก่นะครับแต่ป้อไก่อยู่อย่างเดียว
แต่ล่อไก่
<laughs>
เอาโยน
ตัวนี้ชื่อน้องหลงนะครับน้องหลงเพราะมันหลงเข้ามาในบ้านนะครับผม
ที่หลงเหลือ
โยนไปไกล
อืมปลาดุก